เสียงบรรยายบทความตอน ความเบื่อหน่ายที่เปี่ยมด้วยปัญญา ใจที่เกิดอุเบกขาขึ้นในบางเรื่อง จากการที่ใจดิ้นรนจนพอ เห็นชัดเจนจนเกิดจำนน กลายเป็นสภาวะที่สิ้นสงสัย คือใจที่มันเบื่อแล้วที่จะดิ้นรน เหนื่อยที่จะดิ้นรน มันดิ้นรนพอแล้ว มันดิ้นรนอย่างไร้สาระมามากพอแล้ว ดิ้นรนแล้วไม่ได้อะไร จึงเกิดไม่อยากได้ ไม่อยากจะมี ใจมันหายอยากจากอาการกระสัน เกิดภาวะวางใจเฉยๆ เป็นสภาวะที่วาง ว่างอย่างลงตัว เมื่อจิตตั้งอยู่ในจุดนี้ ใจก็ไม่กวัดแกว่ง หาเรื่องต่างๆมาสู่ตนอย่างเคย เป็นสภาวะที่ช่างสงบสุขโดยแท้ แต่หากแม้ภายหน้า ใจเริ่มที่จะดิ้นรนค้นหาอีก สู่วังวนที่อับปัญญาอย่างเคย เพราะมันคงไม่หยุดแน่นิ่งลงได้ง่ายๆ ก็ลองปล่อย แล้วสังเกตดู ก็จะพบว่ามันดิ้นน้อยลงบ้าง จากปัญญาที่มีเพิ่มขึ้น ไม่เสียทีที่ได้ขึ้นสังเวียนเรียนรู้มา เพราะเราต่างดิ้นมาทั้งชีวิต ไม่พบเห็นคำตอบที่พึงพอใจเสียที ดิ้นเพื่อคว้าเงาแห่งสมมุติ โดยยิ่งคว้าก็ยิ่งลางเลือน เมื่อได้มาก็ไม่เที่ยง หาได้สุขจีรังไม่ จึงควรน้อมนำความสงบระงับ เพื่อนำปัญญาเดินไปเสียมากกว่า เท่านี้ก็จะเดินไปข้างหน้าอย่างสง่า หาใช่ดิ้นพล่าน เหมือนใจที่งอแง เพราะหากใจเราดิ้นน้อยลง อยากน้อยลง ไขว่คว้าน้อยลง ทุกข์ก็จะน้อยลง หรือที่สุดแล้ว หากวางตัวทุกข์ทั้งสอง คือกายกับใจได้ คงสงบจากทุกข์ได้ถาวร เพราะเมื่อสงบลงแล้ว จึงสุขเย็นข้างในใจ เฉยๆ ง่ายๆ มันก็สบาย สุขง่ายๆจากการวางลง ด้วยความเบื่อที่เห็นซ้ำๆจนยอมรับ ความเบื่อหน่ายนี้ จึงนำใจให้อุเบกขา จนวางสิ่งที่ยึดมั่นลงได้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง กด subscribe เพื่อร่วมแบ่งปันความสุขไปกับอาโปนะครับ ขอบคุณครับ